ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของการเตรียมงานนะครับ
ค่ะ
ชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการครั้งที่ 24 ประจำปี 2566 นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเขาก็มีการเตรียมการจัดงานแล้วนะครับที่กำลังจะมีขึ้นนะครับมีขึ้นเมื่อไหร่แล้วรายละเอียดของงานเป็นอย่างไรครับพูดคุยกับท่านสายหยุดเพ็ชรสุขผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านผอช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในครั้งนี้หน่อยค่ะว่า มาจากไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อันดับแรกก็ขอทำความรู้จักกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองก่อนนะคะ
ค่ะ
เราเป็นหน่วยงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
ครับ
เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระดำริศูนย์เดียวที่ตั้งอยู่ในภาคใต้และอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งลักษณะการทำงานของศูนย์เนี่ยก็เป็นการทำงานที่บูรณาการหลายภาคส่วน มาทำงานร่วมกันในโครงการเพื่อจะแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โดยเฉพาะ ปัญหาดินเปรี้ยวจัดดินพรุที่ มีค่อนข้างจะเยอะในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งจากการทำงานของศูนย์ศึกษาเนี่ยในแต่ละปีมันจะมีความหลากหลายในเรื่องของการออกไปให้บริการภายใต้หน่วยงานที่ร่วมดำเนินการถึง4กระทรวงนะคะ
ค่ะ
มีทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักมีของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีทั้งกรมป่าไม้กรมอุทยานนะคะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของศูนย์ควบคุมโรคหน่วยงานควบคุมโรคติดต่อโดยเฉพาะโรคเท้าช้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งจะเป็นในเรื่องของการนำวัชพืชในพื้นที่พรุอย่างกระจูดเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการประกอบอาชีพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากการทำงานของหลากหลายหน่วยงานตรงนี้ค่ะเราก็เลยได้มีการจัดงานขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
ค่ะ
เป็นงานประจำปีนะคะเราจัดมาเป็นครั้งที่ 24 ภายใต้ชื่องานชมศูนย์ศึกษาพัฒนาความรู้ดูนิทรรศการนะคะนี่เป็นงานประจำปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในการจัดงานแต่ละปีเนี่ยก็จะมี ประเด็นที่จะนำเสนอให้กับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมงานเนี่ยที่มีความแตกต่างนะคะอย่างในปีที่แล้วนะคะเราก็มีการจัดงานเช่นเดียวกันแต่ว่าภายใต้คอนเซปต์งานก็คือในเรื่องของ สี่ทศวรรษศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่เราได้ดำเนินการกับผลสำเร็จค่ะว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างในสี่ทศวรรษเรามีกระบวนการทำงานอย่างไรแล้วเรามีความผลสำเร็จอะไรที่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นในปีนี้ก็ถือว่าเป็นทศวรรษที่5เราย่างเข้าสู่ทศวรรษที่5ทิศทางในการดำเนินงานของเราในทศวรรษที่5เนี่ยก็เน้นในเรื่องของการ ขยายผลองค์ความรู้แล้วก็เน้นในเรื่องของความยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรที่เราได้ออกไปส่งเสริมให้องค์ความรู้ออกไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการนำมาขมวดนะคะแล้วก็รวบรวมจัดเป็นนิทรรศการรวมถึงมีการจัดกิจกรรมอื่นๆภายในงานให้มีความหลากหลายที่ตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ
ค่ะ
ครับ รายละเอียดของงานเนี่ยนะครับที่จะจัดขึ้น มีอะไรบ้างฮะ
ค่ะก็หลักๆก็จะเตรียมไว้ใน5กิจกรรมด้วยกันนะคะ
ครับ
กิจกรรมที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของการจัดนิทรรศการนะคะ
ค่ะ
เป็นนิทรรศการพิกุลทองขยายผลองค์ความรู้สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะอันนี้ก็ได้รวบรวมเอาผลงานของทุกหน่วยงานในรอบปีในทศวรรษที่5เนี่ยค่ะมานำเสนอถึงผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการที่เราเอาองค์ความรู้สู่พื้นที่ค่ะอันนี้ก็เป็นนิทรรศการในอาคารนะคะแล้วก็นิทรรศการอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะจัดเป็นประจำทุกปีก็คือในเรื่องของการเปิดบ้านตามรอยพ่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นนิทรรศการที่เราเปิดโอกาสให้ หน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนงานภายใต้โครงการทุกหน่วยเนี่ยซึ่งพื้นที่ของเรานะคะมีอยู่ถึง 1,740 ไร่
ครับ
อืม
เราจัดในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยก็จะตั้งอยู่ภายใต้พื้นที่โครงการเนี่ยที่จะค่อนข้างจะห่างกันนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยจัดเป็นการเปิดบ้านโดยมีให้บริการรถลากพ่วงนะคะถึง4ขบวนด้วยกันนะคะ ในการที่จะพาคณะที่เข้าเยี่ยมชมศูนย์ไปสู่บ้านแต่ละหลังที่เราเปิดให้เข้าชม
อา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะ
โอ้ ค่ะ
เรามองว่าการที่ให้หน่วยงานซึ่งมาทำงานภายใต้โครงการซึ่งเขาก็จะมีการขับเคลื่อนงานอย่างเช่นนะคะในเรื่องของด้านการพัฒนาที่ดินเราก็มีโครงการประวัติศาสตร์ของเรานะคะโครงการแกล้งดิน
อาค่ะ
เรามีในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องของด้านการพัฒนาที่ดินที่เป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งได้องค์ความรู้ออกไปขยายผลสู่พื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของแปลงทดลองค่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในด้านการประมงเราก็มีในเรื่องของการปรับปรุงน้ำเปรี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยงปลาให้ได้เลี้ยงได้ออกมาแล้วนะคะในงานประมงเขาก็จะสื่อถึงว่าพอเลี้ยงได้ออกมาแล้วเนี่ยเราจะมีตลาดจำหน่ายให้เขาอย่างไรในขณะที่ถ้าเกิดจำหน่ายไม่ได้เราจะเอาปลาที่เขาส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยมาแปรรูปอย่างไรก็จะจัดให้ดูที่บ้านของบ้านประมงนะคะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ในส่วนของทางด้าน ปศุสัตว์เองซึ่งเราก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักหน่วยหนึ่งที่สนองพระดำริโดยเฉพาะของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการเป็นศูนย์ผลิตและส่งเสริมพันธุ์สัตว์พระราชทาน สนับสนุนให้กับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในพระองค์ท่านเนี่ย ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลหรือสิ่งที่เราทำลงไปแล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะอันนี้ก็เป็นบ้านของปศุสัตว์ในส่วนของบ้านของงาน
ค่ะ
ในเรื่องของ ป่าไม้หรือว่าอุทยานเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแสดง นิทรรศการป่าพรุจำลองนะคะซึ่งก็ได้มีการจำลองป่าพรุโต๊ะแดงนะคะที่สมบูรณ์เอามาไว้ที่ศูนย์พิกุลทองอันนี้ก็จริงๆแล้วป่าพรุตัวนี้ค่ะก็เราป่าพรุจำลองตรงนี้ค่ะเราก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2532 จนทุกวันนี้นะคะสภาพป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ใกล้เคียงกับป่าพรุโต๊ะแดงนะคะแต่ว่าพื้นที่อาจจะเป็นจำกัดเพราะเราจำลองมา
ครับ
หลายๆท่านนะคะที่มาเดินทางมานราธิวาสเนี่ยแล้วก็อยากรู้จักกับพื้นที่พรุแต่ว่าไม่มีเวลาหรือเดินทางไปที่พรุโต๊ะแดงซึ่งห่างจากที่พิกุลทองไปเนี่ยประมาณ100กว่ากิโลเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ไปเราก็มาดูกันตรงนี้นะคะนอกจากป่าพรุจำลองที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ได้มีการปรับจำลองป่าพรุเสื่อมโทรมไว้ด้วยนะคะว่าหน้าตาป่าพรุเสื่อมโทรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรและปัญหามันอยู่ตรงไหนบ้างพร้อมกับมี
อืม
ในเรื่องของรายละเอียดข้อมูลเนี่ยมาแสดงน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอ๊ะแล้วกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ค่ะท่านผอมันแตกต่างกับปีที่แล้วมีอะไรพิเศษกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ในส่วนของแต่ละปีเนี่ยเหมือนอย่างปีนี้นะคะส่วนที่เราได้นำเอามาเนี่ยก็คือในหัวข้อของเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสวนาในเรื่องของการ จัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรอะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ
ซึ่งดูเหมือนกับจะ ทำเป็นประจำทุกปีแต่หัวข้อในเรื่องของการเสวนาเราก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะตามสถานการณ์ในปีนั้นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการตลาดจำหน่ายผลผลิตก็เช่นเดียวกันนะคะ ปีนี้ในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิตเนี่ยเราก็ได้เชิญในส่วนของเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลของศูนย์พิกุลทองเนี่ยค่ะมาจำหน่ายและที่สำคัญก็คือในปีนี้นะคะที่เรามีพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์ก็ได้มีการ คิดช่องทางหรือ ในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิตเนี่ยเราได้มีการทดสอบระบบในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิตแบบออนไลน์
อ๋อดีเลยค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้นะคะที่เราทดสอบระบบเนี่ยโดยใช้เจ้าหน้าที่ในโครงการประมาณ400กว่ารายเนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่ในไลน์กลุ่มของพิกุลทองมาร์เก็ตติ้งนะคะเพื่อที่
ครับ
ค่ะ
จะทดสอบระบบแล้วเราจะนำเสนอในงานนี้ด้วยเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าเกษตรกรของเราในอนาคตเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราผลิตผลผลิตมาแล้วตลาดเกิดมีปัญหาหรือเราจำหน่ายผ่านแม่ค้าคนกลางได้ราคาที่ไม่ถูกใจ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์ได้ ในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการตลาดตอนนี้ทางศูนย์เองก็ได้มีการวางแผนรองรับในเรื่องของตลาดในเรื่องของอาคารจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ
แล้วเราเองก็ได้มีการจับมือกับโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
ค่ะ
การที่จะไปเปิดร้านค้าจำหน่ายผลผลิตโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะเกษตรกรที่เราได้เข้าไปส่งเสริมเขาไว้เนี่ยเขาจะมีตลาดรองรับที่แน่นอน
ค่ะ
แล้วเขาสามารถที่จะทำตลาดของเขาเองด้วยถ้าจะไม่ส่งมาจำหน่ายที่ตลาดที่ศูนย์เงินทองเปิดไว้นะคะอันนี้ก็เป็นแรงคิดว่าเป็นแรงจูงใจหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยสนใจเพราะว่าอาชีพอะไรก็ได้ค่ะถ้าเราทำแล้วเรามีรายได้ที่ยั่งยืนก็จะถืออาชีพนั้นเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้ถ้ากับงานนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการอบรมแล้วก็มีการ
อืม ค่ะ
ส่งเสริมนะครับอาชีพเกษตรกรพัฒนาอาชีพเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับแบบนี้งานนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรครับท่านฮะ
ค่ะ ค่ะเราจะจัดตั้งแต่วันที่1วันที่7สิงหาคมแล้วก็จะไปจบวันที่11สิงหาคมนะคะปีนี้เราจัด5วันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ จัด5 วันแบบนี้
อ๋อ ที่ ค่ะ
ถ้ามีใครที่ไม่สามารถไปได้จะย้อนหลังจะยังไงได้ไหมฮะเนี่ย
ค่ะในเรื่องกิจกรรมบางกิจกรรมนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการฝึกอบรมอาชีพเนี่ยเราจะมีการที่
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สดแล้วก็จะตามในเรื่องของข้อมูลการไลฟ์สดหลักสูตรที่เราอบรมให้ในงานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผ่านได้ทางหน้า Facebook ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะตามในเรื่องของ องค์ความรู้จากการฝึกอบรมต่างๆเนี่ยย้อนหลังได้
ครับ
ค่ะ
ก็มีถึง8หลักสูตรด้วยกันนะคะเป็นหลัก
ฮะ
ที่น่าสนใจทั้งนั้นนะคะ
ครับแสดงว่าช่องทางการชมงานนอกจากมาที่สถานที่จริงแล้วก็สามารถชมผ่าน
ค่ะ
Facebook Live ของศูนย์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะมีอยู่สองเรื่องที่สามารถที่จะชมผ่านทาง Facebook Live ก็คือในเรื่องของกิจกรรมฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพทางเลือกสู่ความยั่งยืนอัน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมเกร็ดความรู้รอบตัวตรงนี้เราก็
ครับ
อืม
จะมีการไลฟ์สดให้ด้วยเป็นเกร็ดความรู้ที่เราได้มาจากการปฏิบัติจริงนะคะแล้วก็สอดคล้องกับภูมิสังคมเพื่อจะเป็นจุดประกายจุดประเด็นให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะทำอาชีพเกษตรเนี่ยได้ เรียนรู้แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ในอนาคตนะคะ
เออ ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างนิดหนึ่งฮะเกษตรกรฟังอยู่เนี่ยมีอะไรที่เป็นตัวชูโรงหรือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจบ้างฮะที่เขาจะเข้าไปดูได้ฮะ
ค่ะในเรื่องของที่เข้ามาดูได้เนี่ยเรามีบ้านเมื่อกี้ที่นำเสนอไปคือ
ครับ อ่า
หน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็จะนำเสนอครอบคลุมในทุกมิติทั้งด้านดินนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ด้านพืชนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งด้านปศุสัตว์นะคะด้านประมงแล้วก็ในเรื่องของการดูแลอนุรักษ์ป่าไม้นะคะรวมถึงการทำอาชีพเสริมอย่างเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ เราเน้นการใช้พื้นที่บริเวณบ้านที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ครอบคลุมทุกตารางนิ้วเพื่อความที่มีอาหารบริโภคในครัวเรือนอย่างเช่นการปลูกพืชในภาชนะอย่างเช่นการปลูกโดยใช้ระบบน้ำอัจฉริยะนะคะเราก็จะมีในเรื่องพวกนี้ให้ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าน่าสนใจรวมถึงในเรื่องของกิจกรรมการเพาะเห็ด
ครับ
ซึ่งก็จะมีอยู่ตามบ้านของพวกเรานะคะ
อ่า
นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโรคเท้าช้างในเรื่องของ
ครับ
การมีการแสดงพิพิธภัณฑ์การเกิดโรคเท้าช้างซึ่งศูนย์ก็สามารถควบคุมได้แล้วในขณะนี้เนี่ยค่ะก็ให้ชมด้วย
ครับ
ก็คิดว่าทุกกิจกรรมที่ศูนย์จัดมีความน่าสนใจอยู่ในตัวทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ครับโอ้น่าไปดูน่าไปชมมากฮะ7
ค่ะ ใช่ 11 สิงหาค
ถึง 11 สิงหาคมนะครับ
มค่ะ
ค่ะ
ที่
ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองใช่ไหมคะ
ทองค่ะ
ครับไปไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ก็ดูได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ Facebook ของ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์พิกุลทองนะครับ
ผอคะสักนิดค่ะตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่3จังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อยากจัดกลางคืนด้วยแต่ว่า
อืมอืม
เราอยู่ในพื้นที่3จังหวัดเราก็เลยจัดได้เฉพาะกลางวัน
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่8โมง 8.30 น.เนี่ยไปจนถึง 16.30 น.ค่ะ
โอ
ก็ช่วงเวลาราชการ
้ ครับแต่ถ้าใคร
ในช่วงเวลาราชการค่ะ
อืม ครับแต่ถ้าใครไปก็จะมีพิเศษหน่อยนอกจากจะได้รับการอบรมแล้วก็จะมีการมอบ
ค่ะ
ปัจจัยการผลิตด้วยนะฮะ
ของฝาก
ค่ะ
เออ
ติดไม้ติดมือมาใช่ไหมคะ
ขอฝากติดไม้ติดมือมานะครับเอ้าผอครับสุดท้ายถ้าใครเขาสนใจจะสอบถามรายละเอียดนะฮะฟังไม่ทันอยากจะเดินทางไปหรือเดินทางไปไม่ได้จะดูทางเว็บไซต์จะสามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เบอร์ไหนฮะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะถ้าผู้ใดสนใจที่จะศึกษาดูงานก็ติดต่อมาทางศูนย์ได้ที่เบอร์โทรนะคะ 073-631-033 กับ
ค่ะ
073-631-038 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ในกรณีที่ท่านไม่ได้ติดต่อเรามาล่วงหน้าทางศูนย์ก็ยินดีนะคะเรามีเจ้าหน้าที่น้องๆที่เป็นวิทยากรนำชมเนี่ย
ครับ
คอยรองรับแล้วก็ให้บริการอยู่ตลอดทั้งงานค่ะรวมถึงเราจัดรถลากพ่วงที่จะนำท่านโดยมีน้องๆบรรยายบนรถลากพ่วงตลอดงานแล้วก็นำไปยังแต่ละจุดที่เราสนใจเนี่ยมีวิทยากรประจำจุดที่จะอธิบายให้เราตลอดทั้งงานโดยไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่า
ครับ
น่าสนใจเลย
ก็ไปเยี่ยมไปชมกันได้นะครับตั้งแต่วันที่
ค่ะ
7 ถึง 11 นะครับที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางรายการครับขอบคุณท่านผอ.มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผอ.สายหยุดเพ็ชรสุขครับ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ค่ะ7 ถึง 11 สิงหาคมนะคะ
ครับเซเว่นอีเลฟเว่น 7 ถึง 11ฮะ
ใครสนใจไปได้นะ แต่ว่าต้องไปในช่วงเวลาราชการนะคะ ก็ 8:30 นเนาะถึง 4:30 นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูออนไลน์ได้
ดูออนไลน์ได้ที่ Facebook ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ หรือเห็นว่ามี YouTube ด้วยนะ ช่อง YouTube นะคะ
ครับ
เป็นพิกุลทอง Channel นะคะ
โอ้โห ครับ
ของทางศูนย์เองนะก็เข้าไปดูได้น่าจะมีเรื่องราวต่างๆ
อืม
ที่เป็นความรู้ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรมากมายเลยล่ะ
ครับ
ค่ะ